ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ผมพามาดูลักษณะของต้นมันระยองเก้าเก้านะครับผม ยอดมันแล้วก็ลักษณะต้นครับผม ก็ต้นบางต้นก็จะมีกิ่งที่แตกแขนงออกมาอย่างนี้ครับผมบางต้นก็จะไม่มีครับ นี่คือลักษณะของอต้นสายพันธุ์ระยองเก้าเก้าครับที่พัฒนามาจากสายพันธุ์ดั้งเดิมครับผม ถ้าเป็นลำต้นที่ตรงอย่างเงี้ยก็ที่ยังไม่มีแขนงเนี่ยก็จะจะตัดง่ายอยู่แต่ต้นที่มีแขนงนี่ก็คนตัดก็อาจจะ ลำบากนิดหน่อยครับผม ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับผมสายพันธุ์นี้ ต้นจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ครับ แต่ว่าไม่สูงก็ <laughs> ก็ท่วมหัวอยู่ครับผม แต่ตัดตัดง่ายกว่าเกษตรยักษ์อันนี้บอกเลยว่าตัดง่ายกว่าเกษตรยักษ์สำหรับต้นพันธุ์มันครับผม นี่คือลักษณะลำต้น ครับ ของสายพันธุ์ระยองเก้าเก้าครับผม ผมพาท่านผู้ชมเดินไปดูเรื่อยๆครับ เพราะว่านี่ก็กำลังเก็บผลผลิตกันอยู่ครับ ใบจะร่วงครับผมตัวนี้ ใบแก่จะจะร่วง ก็จะเหลือปลายใบอยู่ปลายกิ่งอยู่นิดหน่อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ถ้าตัวที่มีกิ่งอย่างนี้ก็จะจะตัดยากหน่อย ครับ พอเวลาตัดก็ต้องเลาะกิ่งออก แต่เวลาช่วงไม่มีนะ <laughs> กิ่งอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้นะ กิ่งอย่างนี้บางทีช่วงที่ไม่มีโอ้ต้องเก็บไว้ แต่ช่วงนี้ก็ มีเยอะพอสมควรอยู่ครับผม ก็เวลาตัดก็เลือก เลือกเอาต้นสวยๆลำใหญ่ๆไว้ครับผม ก็ลูกค้าที่จองต้นพันธุ์เราไว้ก็ ทยอยเดินทางมารับกันได้เลยครับเพราะว่าผม จัดเตรียมต้นพันธุ์ไว้ให้แล้วครับผม ก็วันนี้ก็มี จากกำแพงเพชรนะมาเอาครับผม สำหรับต้นพันธุ์ และก็มีหลายเจ้านะที่ไม่มีรถขนส่งหรือว่า ไม่สะดวกมารับนะครับก็ ติดต่อเรื่องรถเราได้ครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว ครับผม เพราะว่ารถทางนี้ก็มีอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นรถรถที่วิ่ง ส่งผักแล้วก็รถที่ ที่วิ่งร่วมครับก็พอหาได้อยู่ครับผม ยังไงก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ครับสำหรับ ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์มันของเราครับผม เพราะว่า บางคนอยู่ไกล ผมก็จะรวบสายให้นะบางคนที่อยู่ไกลๆอย่างเช่นวันนี้มีลูกค้ากบินบุรีแล้วก็มีลูกค้าสระแก้ว ครับก็เลยจะจะรวบ ให้เป็นสายเดียวกันครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ เพราะว่าลูกค้าจะมารับเองครับผมก็เลยว่าถ้ามารับเองก็ สมมุติแกสั่งไว้พันห้าที่ปาจิไอที่สระแก้วแล้วก็มีกบิน สั่งไว้พันต้นก็เลยว่าจะจะพ่วงแกไปด้วย <laughs> ให้ลูกค้า ไปเก็บตังค่ารถกันเองแล้วก็คุยกันว่าจะเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นั้นแต่ถ้าไม่มีรถจริงๆเราก็วิ่งให้ได้ครับโดยเฉพาะกำแพงเพชรโอ้ผม ผมไปส่งค่อนข้างหลายเที่ยวมากที่กำแพงเพชรครับผมไปหลายอำเภอเลย ไม่ว่าจะเป็นปางมะค่า ไทรงาม คลองลาน แล้วก็เอ่อ โกสัมพีครับ แล้วก็ตากก็ไปครับผม มีหลายอำเภออยู่ครับผม ก็ไปเห็น ทางนู้นเขาก็ทำมันกัน หลายสายพันธุ์อยู่เหมือนกันครับผม ก็ลูกค้าอยู่กาญจนบุรีก็สั่งเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าจำนวน ประมาณนึงทีเนี้ยถ้าให้เราวิ่งไปเจ้าเดียวเนี่ยมันมันเหมือนค่ารถจะแพงแต่ถ้ามีร่วมด้วยอย่างเช่น สุพรรณนะครับเพราะว่าผมจะรวบสุพรรณ กับการให้นะครับ สุพรรณที่อยู่ทางอู่ทองครับผมแล้วก็จะรวบ ให้กับพี่ที่อยู่กาญจนบุรีด้วยครับผมอันนั้นก็ เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่อู่ทองสุพรรณบุรีครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่กาญจนบุรี ครับผมก็เดี๋ยวจะอาจจะได้รวบไป ให้ครับผมเพราะว่ามารับเองก็ <laughs> ก็เอ่อ ได้อยู่ครับแต่ว่าพี่เกก็บอกว่าไกลอยู่ก็เลย อ่าถ้าเราวิ่งไปส่งเจ้าเดียวก็เหมือนจะแพงไปอีก ก็เลยรวบกันไปช่วยกันออก ค่ารถคนละนิดละหน่อยครับผมก็จะจะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับผม ครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือลักษณะต้นพันธุ์ของมัน อ่าระยองเก้าเก้าครับผม ก็พามาเดินชม ฝั่งนู้นกำลังเก็บหัวแล้วก็ ตัดต้นเตรียมไว้ให้ลูกค้าอยู่ ครับ ส่วนตรงนี้ที่ที่ยังไม่ได้ตัดก็รอ รออีกนิดนึงครับผมเพราะว่าไล่ตรงส่วนกลางก่อน ครับ แล้วก็จะมาด้านข้าง ก็จะจะจะตัดหมดนี้นะฮะเพราะว่า จะเตรียมพื้นที่เพราะว่านี่ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้ามีนาแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นเมษาแล้วก็ฝนมีมาก็จะเริ่มลงกันแล้วครับ สำหรับมันในรอบต่อไป เราก็ต้องเตรียมดิน เตรียมร่องไว้ให้พร้อมครับเพราะว่า พื้นที่มัน มันมีเยอะ ก็ต้องค่อยๆทำไป เพราะถ้ารอทีเดียวจบโอ้ไม่ไหวครับบางทีฝนก็นำมาไม่ทัน เอาไม่ทันครับผม ก็เนี่ยขนาดร่องของเราอะไรประมาณนี้ครับผม ก็อยากให้แฟนเพจที่ติดตามช่องของเรา หรือเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะครับมาดูวิธีการปลูกของเราอะไรอย่างนี้แต่จริงๆการปลูกมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับก็เหมือนเหมือนทุกๆท่านทำนั่นแหละครับผมเพียงแต่ว่า อ่าทำแล้ว อ่าทำยังไงถึงจะได้ประมาณไร่หนึ่งสิบตันขึ้นเนี่ยครับผม อันนั้นแหละมันสำคัญมากแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำได้ครั้งแรกครั้งเดียวปีต่อไปก็จะต้องได้ครับผม ครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราปรารถนาอันสูงสุด ว่าทำยังไงให้ได้สิบตันสิบตันเนี่ย ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จและก็พอใจในการทำอย่างมากเลยครับผม ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมดินไม่อะไรให้ดีพร้อมเนี่ย การทำมันก็ เพราะว่ามันเสียเวลาเนี่ย เจ็ดแปดเดือนเนี่ยต่อรอบ ครับแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อม ก็จะได้ผลผลิตดีครับแต่ถ้าไม่พร้อมด้วย ด้วย <laughs> ด้วยการเตรียมดินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเสียเวลาไปบางทีเราเสียบช้าอย่างเงี้ยครับถ้าเราเสียบช้าอ่ะฝนทิ้งช่วงไปเอาเราก็เสียโอกาสอีกครับผมทีนี้พอมันเราบางทีมันโตช้าครับผม มันก็เลยทำให้ ให้ต้นมันอ่ะมันเหมือนไม่ได้อายุครับผมแล้วก็ผลผลิตอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับผม เพราะว่ามันเขาก็ต้องการอายุเหมือนกับคนเนี่ยเจริญเติบโตไป นั่นแหละ ก็เหมือนกันครับผมมันก็ต้องการอายุของเขาอยู่กว่าเราจะเก็บผลผลิตได้เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ก็มีอายุที่เก็บเกี่ยว โดยเฉลี่ยก็คือในในหนึ่งปีนี่นะฮะครับผม แต่สำหรับสายพันธุ์นี้ก็ขุดได้ตั้งแต่เจ็ดเดือนแปดเดือนขึ้นไปได้ครับผม ครับ ก็ยังไงขอขอบคุณ แฟนเพจทุกๆท่านนะครับผมที่รับชมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ